สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนลมาอีกแล้วพี่น้องบอกอุ้ยแม่ใหญ่อันนี้คือมาดูแท้ ก็สร้างข่อยว่าง <laughs> ข่อยว่างข่อยก็เลื่อนเลื่อนไถไถถูถู ตัวเลขงามๆมาฝากซุ้มเจ้านี่แหละจับเข้ามาใกล้ๆมื้อนี้วันจันทร์นะ วันจันทร์มีอะไรวันจันทร์มีลาวพัฒนาทุกคนวันจันทร์วันนี้2 กันยา 2567นะจ๊ะทุกคนจ๋า เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านถึงคุณจะดูเครียดแค่ไหนแต่ก็ยังเน้นว่าดูเพื่อความบันเทิงบอกบันเทิงก็ต้องบันเทิง <laughs> เนี่ยหลายคนบอก ข่อยบ่ได้บันเทิงน้ำเจ้าเด้อข่อยเครียดว่าซั่น ห้ามเครียดบันเทิงกับบันเทิงข่อยบอกให้บันเทิงก็คือบันเทิง ซูเมอร์นี่น่ะป่วงอะได้พี่เป้น่ะอยู่ผู้เดียวก็ป่วงพี่น้องเอ้ยป่วงแบบโอ้ยบอกบ่ถูกนะครับเข้ามาใกล้ๆมื้อนี้มีลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าหลายๆคนรอคอยลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าและหลายๆคนก็บ่นว่าทำไมแบบเปิดคลิปมาแล้วไม่ยกเลขเลยซุ้มเจ้าเข้าใจของการทำงานไหมนะคะทุกคนคะ นี่แหละ ก็ว่านัวหัวม่วนกันซะก่อน ซึ่งขอบอกว่าแอดไต้ฟ้าวันนี้ตัวเลขสวยมากอุ๊ย มีตรงกับของพี่เป้นำเด้อซุ้มเจ้าเห็นคลิปของพี่เป้หรือยังที่พี่เป้เมื่อคืนนี้พี่เป้ไลฟ์สดนะเมื่อคืนนี้นะไลฟ์สด ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยไปหาเบิ่งเด้อตรงกันตรงกัน ซึ่งมันมีความหวังนะคะความหวังเล็กๆน้อยๆบาทหนึ่ง2 บาทก็ว่ากันไปแต่ขอเน้นย้ำว่าหมานไผหมานมันได้ค่ะพี่น้องขาโซกไผโซกมัน บางทีเห็นตัวเลขแต่เราไม่มีดวง อันตัวที่เขาอันซื้อผัดบ่ออกอันตัวที่มันออกเขาแบบบ่ซื้อทั้งๆที่เห็นอยู่ตัวเลขนะที่เขาให้มาเนี่ย 4-5 ตัวแต่เผอิญว่าเราอะเลือกเอาตัวที่เราชอบ แม่นบ่หรือไผสิเถียง <laughs> โอ้ย ข่อยก็ตื่นเต้นคือกันได้ มื้อนี้เนาะค่ะเป็น เดี๋ยว ของแอร์ไต้ฟ้า ฮานอยก็มีนะ เอาไหมเดี๋ยวเอาฮานอยนำก่อนเด้อ จะรวมมัดเดียวในคลิปนี้เลยทั้งฮานอยแล้วก็ของลาวพัฒนานะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นไปบ้างแล้ว และพี่เป้ก็คือหนึ่งที่พี่เป้ก็ ไปอยู่ในกลุ่มกับเพิ่นนะ พี่เป้ก็ได้ตัวเลขเงาๆมาฝากพี่น้องได้พี่น้องเอ้ยพี่เป้กับแฟนพันธุ์แท้ของแอนใต้ฟ้าและของอีก หลายๆท่านที่เป็นนักคำนวณนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ดูคลิปของพี่เป้และให้ตัวเลขสวยๆกับพี่เป้มากราบขอบพระคุณ อุตส่าห์เบิ่งข่อยมันฮอด8 นาทีแหละเด้อข่อยสิเว้าหยังกะสร้างซุมเจ้า บ่เบิ่งซุมเจ้าก็เปิดและซุมเจ้าก็ย่างหนีไปไสก็ได้แต่หากอย่าลืมกดไลค์ได้อย่าลืมกดแชร์ได้ เบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วแต่ซุมเจ้า ข่อยบ่ได้บังคับแต่ข่อยหัก ไปบ่เบิ่งเด้อแบบนี้นะพี่น้องก็สร้างแบบว่าโน้มเหมือนกันซื่อๆเนาะแต่เราไปกันที่ฮานอยของแอดไต้ฟ้าก่อนนะคะฮานอยของแอดไต้ฟ้าวันนี้ก็รวมกัน3นอยเหมือนกันเห็นไหม แบบนี้เนาะมันก็สิกลับหัวกลับหางแอดไต้ฟ้าให้ฮานอยมาเด่น4และ7นะคะเด่น4และ7ตามนี้เลยฮานอยของแอดไต้ฟ้า74 76 40 49นะคะ74 76เอ้ย74 79และ76ขดมาจะใส่วะ <laughs> แถมข่อยแถม 74 79 40 49อันนี้คือฮานอยของแอดไต้ฟ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะอัน76นะข่อยแถมเด้อ เอาไปในเด้อของแถม ของแถมของแถมพี่น้อง อันนี้คือผ่านไปสำหรับฮานอยนะจ๊ะแล้วเราจะไปต่อกันที่ลาวพัฒนาอุ้ยสวยสดสดใส สวยมากสำหรับฮานอยของสำหรับลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าปรบมือค่ะปรบมือต้อนรับซึ่งเข้ามาหลายงวดติดแล้วทั้งตัวเจาะก็มีทั้งตัวรูดก็มีแต่ที่สำคัญ รูดคือรอดนะจ๊ะอย่าหาว่าบบอกเด้อ สมมติว่ารูดบาทหนึ่งไปกลับบนล่างกะ30เท่าไหร่38 บาทคำนวณให้เรียบร้อยดิข่อยคำนวณให้เรียบร้อย38 บาทบาทหนึ่งเนาะบาทหนึ่งเพิ่นให้เท่าไหร่บางคนให้95บางคนให้100หาร ได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่อ่ะนี่ค่ะ ลาวพัฒนาแอดไต้ฟ้าให้เด่น6วิ่ง6รูด6เด่น6วิ่ง6รูด6 60 63 64 68 และ 69 60 63 64 68 และ 69 นะคะ เด่น 6 วิ่ง 6 รูด 6 เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกๆคน ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น หรือลุ้นทิป แบบว่าหมื่นคูณหมื่น <laughs> ไอ้สิเมานิดหน่อยมาเมานิดนึง เมามอยหอยสังนิดนึง อยู่ในกลุ่มนะพี่เป้นะ หมื่นคูณหมื่นทุกอย่าง <laughs> หมื่นคูณหมื่นทุกอย่างคือเขียนทิปเขียนทิปลุ้นทิปพี่น้องเอ่ย หันถือก็จักไปสิจ่ายหันบ่ถือก็จักสิเอาใช้จ่ายค่ะ เขาคือกันแต่แบบว่าเขียนขำๆเนาะคือคนในกลุ่มเห็นพี่เป้เลยหมื่นคูณหมื่น แบบว่ารุ่นทิปแบบนี้นะพี่น้อง เอ้า ตัวเลขมันหลายพี่น้องตัวเลขมันหลาย หลายคนก็ทำใจได้แล้วกับวันที่1เนาะหลายคนก็ยังทำใจบ่ได้อยู่ หลายคนก็เจ็บอกเจ็บใจ หลายคนก็ดีอกดีใจอ่ะเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ทุกคนค่ะ ดูเพื่อความบันเทิง บางคนแม่นไผแซะ ใครที่พิมพ์เข้ามาแซะนะจ๊ะ จะบอกว่ามันไม่มีใครมาขายบ้านขายรถขายนาขายลูกขายผัวขายเมียซื้อหวยก็หรอก เขาแต่ละคนน่ะเขารู้ limit ของตัวเองอยู่แล้วว่า สมควรซื้อเท่าไหร่ไม่ต้องอุ้ย สุเจ้าจีไปคิดจริงจังหยังมากมายขนาดนั้นแซะได้ผู้หลังคนน่ะแซะมาข่อยแซะกลับเด้อ แซะมาแซะกลับไม่โกง เข้าใจบ่ถ้าหมูมีเพฮู้ว่าตัวเลขสิออกหยังหันฮู้ ซื้อเองแล้ว หันฮู้ซื้อเองแล้วอู้ข่อยขึ้นหนาจริงจังเครียดแฮงแต่ว่าเบิงเถ่ามาแล้วก็ตีนกาบ่เต็มหนึ่งพี่น้องไปเลยเด้อคลิปนี้ เราเจอกันคลิปหน้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนเดี๋ยวพี่เป้สรรหาตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกๆคนเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร จากพี่เป้ชาแนลไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ